Hello สวัสดีค่ะมาพบกับอ้อในช่อง Aorluck นะคะ ตอนนี้อ้ออยู่ที่สนามกีฬาสมโภชเจ็ดร้อยปีค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นวิวดอยสุเทพนะคะ จริงๆวันนี้อยากชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ วันหยุดอยากชวนทุกคนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะคะ แต่ตอนนี้หกโมงนะคะ ท้องฟ้ามืดแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวอ้อเปลี่ยนใจนะคะ ชวนทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆสนามกีฬากันค่ะ ที่สำคัญสุดนะคะ เมื่อกี้เห็นเต็นท์เห็นรถขายของด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรขายมั่งนะคะ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแบบบางคนก็จะกลับบ้าน บางคนก็จะหาข้าวกินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหาอะไรกินเนาะเพลินๆเนาะ อ้อก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เสียดายวันนี้ไม่ได้เดินนะคะ ไม่ได้เดินก็มาชมบรรยากาศก็ยังดีเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอ้อแพลนบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะคะ ลานโล่งด้านหน้าสนามกีฬานะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะมาออกกำลังกายแถวนี้ ตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วนะ เพราะว่ามันเริ่มมืดละ เด็กๆก็จะเอาจักรยานมาปั่นรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เริ่มเห็นละ ร้านแรก ปลาหมึกย่างเยอะอยู่นะ ด้านนอกก็มีนะ ด้านนอกที่ติดถนนใหญ่อะค่ะ ร้านนี้เป็นขนมจีบปลาหมึกย่าง โอ้ น่าสนใจ โอ้ ปลาหมึกนี่แม่ชอบ เดี๋ยวซื้อปลาหมึกไปฝากแม่ สวัสดีเจ้า โอ้ ปลาหมึกนี่ เป็นปลาหมึกหวานกะเจ้า
อมน้ำผึ้ง
อ๋อ น้องเอาอันนี้สองไม้ โห เขาถ่าท้อกี่ก็เข้านึ่งหอนเนาะพี่เนาะ เจ้า นี่ โอ้ ย่างร้อนๆ หน้าหนาวจะอี้จะขายดีเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
บรรยากาศแบบ
ขายได้
อ๋อเย็นๆจะเนาะ
หน้าฮ้อนนี่ผมว่าแล้วเนอะ
แต่กันเนาะ แดดตรงหน้ามาเนาะ
ฮ้อนก็ฮ้อนเนี่ย
แล้วพี่เริ่มขายกี่โมง
สี่โมงห้าโมงเนี่ยเจ้า
อ๋อ ที่มาตั้ง เพราะว่าแดดมันมาลงตัวเนาะ
เจ้า เจ้าสี่โมงนี่
อืม ร้านสองเป็นลูกชิ้น ร้านสามเป็นน้ำ
ไม่ได้จิ้มอย่างก็
แยกน้ำจิ้มเผ็ดกับหวานรวมกันนะเจ้า เจ้า เอาไปแยกเจ้า นี่จะไปต่อนะคะ เป้าหมายคือด้านนอกนะคะ แต่หาทางออกก่อน น่าจะเป็นตรงนี้ แล้วทางออก เดินเลาะมาตามเส้นทางของจักรยานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นทางออกไปสู่ร้านขายของเยอะแยะมากมายค่ะ ตรงนี้จริงๆน่าเดินนะเนี่ย โอ้ เริ่มแล้วนะคะ ร้านแรก ร้านแรกจะเป็น ร้านแรกจะเป็นข้าวห่อไก่ ข้าวห่อหมูนะคะ
สวัสดีครับ
เอาเครื่องในไก่นะเจ้า ใครไปขีดกะ
เป็นข้าวห่อก็ได้ครับเป็นขีดก็ได้
อ๋อ ไปข้าวห่อดีกว่าอัน
ครับ
เอาเครื่องในไก่ อันนี้อย่างอะเจ้า
อันนี้หมูเนื้อแดง
เครื่องในไก่กับหมู เครื่องในมีเอาเฉพาะตับอย่างเดียวก็ได้เจ้า
ครับ
นี่ร้านสอง โอ้ ร้านสองจะเป็นเบอร์เกอร์ค่ะ วิร้านนี้จะเป็น น้ำเต้าหู้นะคะ เพื่อสุขภาพ มาต่อด้วยร้านน้ำปั่นนะคะ ขายส้มสดนะคะ ขายผักสด เป็น baby cos นะคะ โอ้ ผักสดก็มีหลายเจ้านะ น้ำเปล่า
อันนี้ผัดวุ้นเส้นใส่ไก่
ร้านนี้จะเป็น สลัดค่ะ
ก็บรอกโคลีกุ้ง อันนี้สามสิบห้าแล้วก็ข้าวสี่สิบ
มันมีหลายเมนูเลย มีหลายเมนูเลย มีบรอกโคลีกุ้ง
ไก่กระเทียมข้าวผัดทูน่า
ไก่กระเทียม อันนี้เป็นกับกะเพราหรือว่า
อันนี้เป็นผัดวุ้นเส้นนะคะ
มันมีข้าวมั้งคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
อันนี้ใส่ไก่แล้วก็อะไรอ่ะพริกแกงไก่ค่ะ
หลายอย่างจำไม่ได้ <laughs> อ่า เออ อันนี้น่ากิน อันนี้ตะไดอ่ะเจ้า
สี่สิบทุกกล่องเลยค่ะแต่อันนี้สามสิบห้า
เพราะว่ามันมันมีข้าวเนาะ
จ้า
เอาบรอกโคลีกุ้งเจ้า ไกลตรงนู้นนะคะ จะขายเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วนี่ลุงเขาขายอะไร หรือว่าร้านเสื้อผ้า อ๋อ ขายไข่
ไข่สดครับ
อ๋อ เล็งพอว่าเปิดขายยัง อ๋อ ไข่ออร์แกนิกอะคะ เบอร์อย่างเจ้า
อ่าไข่ไก่เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับ อันนี้สี่สิบห้าไข่เป็ดครับ รับรองใหม่สด
เอาเนี่ยค่ะ
เอาเนี่ยเนาะ
สี่เท่าไหร่คะสี่สิบ
อันนี้สี่สิบครับ
สี่สิบเจ้า เอาถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่ง
ร้านต่อไปจะเป็น ร้านส้ม ร้านน้ำมะพร้าวปั่น โอ้โห ร้านนี้มี ขนมหวาน ร้านน้ำปั่นมีหลายร้านนะคะ โอ้กล้วย เสร็จภารกิจวันนี้นะคะ มาเดินออกกำลังกายไม่ได้เดินนะคะ มาเดินดูของกินค่ะ สรุปนะคะ ได้ลูกชิ้นทองสุก ข้าวหมู ห่อนะคะ ได้ไข่ไก่นะคะ ปลาหมึก แล้วก็อันนี้เป็นข้าวกล่องนะคะ ผัดบรอกโคลี บรอกโคลีกุ้งสดค่ะ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วน่ามาเดินจริงๆนะ ตรงนี้ เพราะว่า ได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ บรรยากาศก็ดี แต่ต้องมาตอนแบบ สักประมาณห้าโมงเนาะ ที่แดดร่มลมตกอะ่ะ เพราะว่าตอนนี้หน้าหนาว มันทำให้มืดเร็ว หกโมงก็มืดละ แต่คนก็ยังมีกันเยอะอยู่นะ มีโอกาสนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเดินดูกันอีกนะคะ ได้มีโอกาสจะได้มาตอนเช้ากว่านี้นะคะ ได้มาเดินเที่ยวเนาะ แล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บายบาย เต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ เจอกันนะคะ บายค่ะ